ดูเนื้อตัวครับ เด็กสารวัตรเขา แล้วตอนนี้ไปสอบอยู่ไหนอ่ะ
สวัสดีครับบ้าน
อ๋อของสารวัตรเจแล้วนะ สอบมากี่วันรอบนี้
เกือบเดือนเลย
เกือบเดือนนะ นี่ชกมวยสักสองร้อยถึงไหม
ไม่ได้เจ็ดสิบ
<laughs> จริงเหรอเออเมื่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 อว่าชกมวยเป็นร้อยแล้วนะ นี่ครับทีมงานลูกพี่ก็นวดน้ำมงน้ำมันเกิดอยู่จุดห้าใช่ ของเราเข้าเรือฝีมือ
เขา
คู่ต่อสู้เป็นไงบ้างคู่ต่อสู้นี่ที่ที่ที่ชกกันมาเป็นไงบ้างเขามีรู้ได้มั้ง
นะครับเกินนิดเดียวสำหรับเก้ากะรัต
ดักโตก็เตะ
เหรอ
เก้ากะรัตลดน้ำหนักนะ
หยกหยก
เออเกินเกิน
เก้ากะรัตลดน้ำหนัก
เกินเกินเกิน เกินจุดห้านะนี่ครับ
มาวิ่งครับมาวิ่ง
อย่าไปวิ่งนะจุดห้าเนี่ย ครับอ่ะประมาณนี้นะ
ซ้อมอยู่ สอนเอกพันธ์นะ
เออ
บอลเทรนเนอร์บอลดูแลอย่างดี
นี่ก็มาไม่ต้องวิ่งไปไหนวิ่งในช่องเจ็ดสี
เจ็ดเก้าเดือนเลย
ไปเราตอนไหน
หกสิบเก้าได้
ล่าสุดก็คือ ชนะคนนี้มาที่สุราษฎร์เลยสุราษฎร์ใช่ไหม
ครับ คือว่า
แล้วก่อนหน้านั้นเป็นไงอีกอีกอีกไฟเป็นไง
เกาะแพ้ยอดอีดี
คุมกี่โลรอบนี้
ห้าโล
ห้าโลนะอ่ะคนจากจังหวัด
กระบี่ครับ
อ่ะคว้าไปครับเชียร์หน่อยบอกทางบ้านนะ
ขอฝากไปเราชาวกระบี่เลยเป็นกำลังใจด้วยเต็มที่แน่นอนครับ
โอเค ก็โชคดีนะบ้าครับผมนี่ครับไปลดจุดห้าด่วนหนึ่งนะวันนี้ก็เจอเก้ากะรัตอีกรอบนะ
ชูทางด่วนนะครับวันนี้มีโจสกลพามาชั่งนะครับ
นะ นี่ครับ ผ่านเรียบร้อยหมดแล้ว บอกทางบ้านหน่อยชื่อเสียงเรียงนามด่วนหนึ่งนะ
ด่วนหนึ่งชูทางด่วน
วันนี้เราเจอเก้ากะรัตนี่ถือว่าอีกครั้งนะ
ครับ
วันนั้นขัดใจไหม
ขัดใจครับ
วันนี้มาเจอกันช่องเจ็ดสีเลย
ครับ
วันนี้คนดูมากกว่าเดิม
ครับ
วันนี้น้ำหนักเท่าไหร่อ่ะ
ร้อยสี่สิบครับ
เป็นไงมาเมื่อเช้า
เพื่อนอยู่นิดหน่อยครับ
ผ่านสบาย
ครับ
ก็ซ้อมอยู่อุบลไหม
ครับโอ้
ของของหนึ่งนะแล้วปล้ำใครในค่ายอ่ะ
ที่เพชรมรกตแล้วก็พี่นะครับ
โอ้โหตัวใหญ่งั้นเลยเราปัดสไตล์เข่าหรือฝีมือ
ครับ ต่อครับ
เข่าก้าวหลัดไงฝีมือ
ครับ
เราชกมวยถึงร้อยไหม
ไม่ถึงครับ
เท่าไหร่ได้
เจ็ดสิบเนี่ย
น้ำหนักปล่อยๆแล้วเท่าไหร่
หกสิบเก้า
สามไฟต์ล่าสุดเป็นไงผลงานเรา
ชนะเนื้อสิงห์แล้วก็ชนะแสนเฮงแล้วก็แพ้เก้ากะรัต
วันนี้มาเจอเก้ากะรัตที่ เดือนที่แล้วไม่ใช่เหรอ
ครับ
เอาละเป็นคนจากจังหวัด
กาฬสินธุ์ครับ
น้ำหนักปล่อยๆทีนึง
หกสิบเก้า
บอกทางบ้านเชียร์กันหน่อยวันนี้คู่เอกด้วย
ฝากทุกคนติดตามนะครับเต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอให้โชคดีน้องชายครับผม